บ้านชายนันท์สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะคุณลูกค้ากับการรีวิวสินค้าของทางบ้านชายนันท์เรานะคะบ้านชายนันท์ของเราก็ได้คัดสรรสินค้าดีๆนะคะนำมารีวิวสินค้าให้กับคุณลูกค้าได้รับชมภายในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะก็จะเป็นคิวของเครื่องสีข้าวพร้อมหัวบดนะคะสำหรับตัวนี้จะเป็นรุ่น 4in1 ค่ะคุณลูกค้า ตัวนี้นะคะจะเป็นแบรนด์ของ MAGNUM ค่ะ GX770 6N40C นะคะ-9FC21 ค่ะตัวนี้นะคะก็มาพร้อมกับนะคะสเปคเครื่องนะคะคุณลูกค้าประกอบไปด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นชุดตะแกรงร่อนข้าวเปลือกนะคะจะเป็นตัวด้านบนนี้นะคะ ตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับระบบการสั่นด้วยค่ะและก็นอกจากนั้นนะคะก็จะเป็น ตะแกรงร่อนข้าวสารนะคะแบบสั่นแล้วก็ตัวนี้นะคะ แล้วก็นะคะจะยังมาพร้อมกับชุดเครื่องสีข้าวนะคะแล้วก็มีเครื่องบดภายในชุดด้วยค่ะคุณลูกค้าสำหรับเครื่องบดนะคะตัวนี้ก็จะอยู่ด้านหลังนะคะรูปแบบดีไซน์ก็สวยงามทันสมัยมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะขั้นตอนการสาธิตนะคะการสีข้าวกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจเครื่องสีข้าวนะคะแบบ 4in1 MAGNUM ตัวนี้ของทางบ้านชายนันเรานะคะ คุณลูกค้านะคะสามารถนะคะติดต่อบ้านชายนันของเราได้ที่เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้นะคะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะก็ยังสามารถติดต่อนะคะผ่านทาง LINE แอดบ้านชายนันนะคะแล้วก็ยังมีเพจ Facebook ชายนันบายชายนันก่อสร้างนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็นะคะคุณลูกค้าที่ ต้องการรับชมนะคะการรีวิวสินค้าเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถนะคะกด Subscribe นะคะช่อง YouTube บ้านชายนัน Channel ของเราได้ค่ะสำหรับบ้านชายนันของเราก็เปิดทำการตั้งแต่ 8 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกานะคะ คุณลูกค้านะคะสามารถเดินเข้ามาเลือกซื้อเลือกหาสินค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างนะคะ สินค้าตกแต่งภายในนะคะ ไฟฟ้าอุปกรณ์ รวมไปถึงสีแล้วก็เคมีภัณฑ์ค่ะ อุปกรณ์การเกษตรแผงโซลาร์เซลล์บ้านชายนันของเราก็มีครบเครื่องนะคะสำหรับการนำเสนอสินค้านะคะ เครื่องสีข้าว MAGNUM 4in1 ตัวนี้นะคะ ก็ขอจบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่โอกาสหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ